มันไอ้นี่ป่ะโนติป่ะ อุ้ย ว้าย ลวงลวงลวง อืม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 ลวงนะ
หยิบไอ้นี่ให้
อืม อยู่ห้องแล้วอยู่ไหนกันน่ะ จีโน่โบโก้อยู่ไหนกัน เฮ้ย หนาวไหม หนาวแต่ว่าแบบ แต่ว่า พออยู่ไปเรื่อยๆเริ่มชินนะจริงๆแต่ตอนที่ปิงลงสนามบินมานี่ปิงไม่ไหวจริงปิงไอ้นี่มาก ปิงสั่นเลยปรับตัวไม่ทัน เฮ้ยโบโกะอยู่ไหนอะโบโกะ โบโกะอยู่ไหนอะ ปิงนอนกับใครหรอ ทำไมต้องอยากรู้ด้วย ล้อเล่นล้อเล่น ปิงนอนกับแซมครับ ตอนนี้ที่ไทยคือเวลา 20:34 สนุกฮะได้แบบ กิน อ๋อโอเค อยู่ใกล้ๆโรงแรมทำอะไรอยู่วะ อยากกินพิซซ่าไหม แต่ปิงเพิ่งกินไอติมเสร็จโหปิงจะบอกว่าคือปิงมาอยู่นี่นะแล้วปิงแบบ กินไอติมแบบ ร้านสะดวกซื้ออะ กินไอติมร้านสะดวกซื้ออะ แล้วแบบเดินเดินกินอะโหฟินมาก แล้วเมื่อกี้แบบเมื่อกี้มีเพื่อนแนะนำวันนี้อร่อย อร่อยดี เที่ยวสนุกไหมสนุกครับ สนุกมากครับผม ผมตั้งกล้องไม่ได้นะเพราะว่าแบบผมชาร์จแบตอยู่แล้วมัน ผมชาร์จแบตอยู่แล้วมัน เลยตั้งไม่ได้ คือจะบอกว่าช่วงที่แบบก่อนหน้านี้ที่แบบหายไปอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนนะฮะคือ คือแบบ วุ่นๆกับเรื่องทำเสื้อนิดหน่อยฮะที่แบบเพิ่งออกไปนะฮะ โซเลครับ เดี๋ยววันที่9นี้ก็ จะ ปล่อยออกมาให้ทุกคนดูนะฮะว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ตั้งใจทำมากๆเลยนะฮะ ผมปิงอยากบอกเลยว่าครั้งนี้แบบน่ารักมากปิงตั้งใจทำมากๆจริงๆครับครั้งนี้ พี่มีนอยู่พี่มีนน่าจะอยู่ห้องนะครับตอนนี้ อยากตั้งกล้องอ่ะ กินแล้วครับ ตอนเย็นกิน อ๋อตอนนี้กินบุฟเฟ่ใช่กินบุฟเฟ่ครับ กินปิ้งย่างใช่ครับ พี่แม็กกี้ พี่แม็กเป็นยังไงบ้างฮะ พี่แม็กเป็นไงบ้าง นี่นอนกับนี่
พี่แม็ก
แม็กเป็นไงบ้าง
พี่แม็กยังอยู่ป่ะ
ฮะโอ้โห
ยังอยู่ไหม
พูด
ยังอยู่หมายถึงว่า
ออกไปแล้วอะ
เห็นไหม
ใช่แซมอาบน้ำก่อนเพราะว่าวันนี้แซมกลับถึงห้องก่อนนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวผมแหละกลับมา
ได้ ไม่ให้ไม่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 เป็นไรผม จินมาจินมา
โอ้ย โอ้ย
โอเค นั่นแหละครับก็จะบอกว่าครั้งนี้แบบ สินค้า Pemmo คือมีเดี๋ยวนะมีหนึ่งสองสามสี่ มีสี่อย่าง นะครับ มีสี่อย่าง ใช่มีสี่อย่าง ซึ่ง มีสองอย่างที่ยังไม่เคยทำแต่ เคยทำแล้วแต่ว่าเปลี่ยนแบบ หมายถึงว่าเปลี่ยนแบบ เปลี่ยน <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยว รอดูวันที่9นะครับทุกคน ตอนนี้ ก็ กำลัง เตรียม ใกล้จะเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะฮะขอโทษที่แบบก่อนหน้านี้หายไปนานด้วยนะ ส้มตำที่ไทยอร่อยมากตอนนี้ <coughs> ครับ ครับผม โอ้ยแซมเจ็บ ได้
ฟิน นี่หอมมากอีดอก อันนี้หอมมาก
อากาศดีมากครับที่นี่อากาศดีมากครับ ประมาณ กี่อะ9 9 8องศาครับ
โอ้
3องศาครับ นี่มันจะมีถุงนี้อยู่ แบบมันถูๆแล้วมันจะอุ่นๆ ไม่เปิดไฟครับ159 Kitchen คืออะไรอ่ะโอเค159 Kitchen คือร้านญาตินะครับ เป็นร้านแบบ ขายอาหารแต่ว่าเป็นไม่ใช่ร้านปิงนะครับเป็นร้านของญาตินะครับ สำหรับ159ใช่159 Kitchen เป็นของญาตินะครับ ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ขายอะไรแต่ว่าเป็นของญาตินะครับผม ลูกพี่ลูกน้องใช่ครับ พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหน พรุ่งนี้ อ่ะ
เอ่อ
อ่ะ
Universal
ใช่ พี่ปิงร้อนหรือหนาวคะ ก็ อยู่ในห้องคือกำลังโอเคเลยแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็หนาวไปครับ ภาษาญี่ปุ่นที่จำได้ไหมก็ อะไร โอไฮโอ <laughs> กูพูดอะไรตลกอ่ะ
いただきます。
อิตาลีกิมา กรีดทำไมอ่ะ ใครกรีด นอนกี่โมงเมื่อวานนอน เมื่อวานนอนประมาณตี 1ครับผม เมื่อวานผมเล่าให้ฟังว่าผมดูบอล แมนซิตี้กับแมนยูใช่ไหมผมก็ดูจนจบครึ่งแรกจบครึ่งแรก จบครึ่งแรกแมนยูนำ1-0แล้วผมก็แบบรู้สึกว่าผมง่วงแล้วผมก็เลยหลับ แต่ผมคิดอยู่ลึกๆแล้วแหละว่าตื่นมาผมว่าแพ้แพ้จริงครับ3-1แต่ผมก็ชินแล้ว จริงๆครึ่งแรกแมนยูเล่นดีมากเลยนะ น้อยเลยอะ แต่ผม ชิน พี่อยู่กับแซมครับผม อ้าว ปิงแซม ได้นะปิงแซมอะ เป็นไร วันนี้ตอนเช้าเราไปไหนนะวันนี้ตอน
ไปกินข้าว
อ๋อวันนี้เราไปช้อปปิ้ง
ไอ
เออเราไปช้อปปิ้งก่อน
ไดมารูปะ
ได้ไม่รู้
เซเออห้างชื่อไดมารู
อ๋อไม่แน่ใจ
ที่เราไปสตาร์บัคกับปอกมา
อ๋อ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  แล้วก็ มึงมีคนถามแซมเป็นไร
เป็นไร
ไม่แซมแซมมันน่ารักเป็นอย่างนี้แหละน่ารัก
จะเป็นไร
แซมน่ารัก อุ๊ย แล้วก็อะไรอะแต่วันนี้เราเหมือนเดินทั้งวันเนาะ
อืม
เดินทั้งวัน นี้เดินทั้งวัน
ตอนที่แยกกันมึงไปไหนบ้างนะ
แยกกัน
เออ
แยกกันไป อ๋อผมไปซื้อ พวก ไปซื้อ อ๋อไปดูพวกเสื้อไปดูพวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อแต่ผมอยากซื้อนะ แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น แต่เกือบแล้วเกือบแล้ว
ร้านไหน
ฮะ
ร้านแถวไหน
ร้านแถว แถวอะไรแถวกริโกะกริโกะกริโกะ
กุลิโกกุลิโก
กริโกะ
กุลิโก
อืม ทีมนี้อร่อยสุด อืม โอ้ยทุกคนผมจะบอกวันนี้ผมไปซื้อกุ้งลายเสือมาทุกคนรอดูใน vlog ได้เลยที่ของ M Choice อะ ผมซื้อเอง กุ้งลายเสือ ผมซื้อเองกุ้งลายเสือแบบเป็นมันออกมาเป็นตลาดปลาตลาดปลาของที่ ที่เนี่ยโอซาก้าแล้ว ผมก็ซื้อกุ้งลายเสือมาคือมันตัวใหญ่มากแบบใหญ่แบบเนี้ยใหญ่มากๆมันผมจะได้เลย2,160 เยน ผมก็ซื้อมา ซื้อเองเลยจ่ายเอง คือถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยมัน500กว่าบาทอะ แต่ปิงแบบเห็นตัวมันใหญ่มากเลยปิงก็แบบคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆแต่ กินเข้าไปปุ๊บแล้วแบบผิดหวังอะ มันแห้งมากแต่ว่าเนื้อมันแน่นนะแต่แบบเนื้อมันแห้งตอนแรกปิงคิดว่าแบบปิงจินตนาการไปเยอะไงมันแพงมันก็เลยแบบคาดหวังอะไรเงี้ย แต่ปิงแค่คิดว่าแบบเออไหนๆนานๆมาทีอะไรเงี้ย จบ ผิดหวัง อืมแต่
แล้วอะไรแล้วอะไรอร่อยสุด
อะไรอร่อยสุด เอ่อ อะไรอร่อยสุด
ที่กินไปปิ้งย่างชาบู ซูชิไอจานเซตแรกอะที่เราต้องไป
อ่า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 
อันนั้นอะ
เออ เอามือล่าสุดแล้วกัน เนาะ
ปิ้งย่างอะนะ
อืมปิ้งย่าง
อันไหนหมูสไลด์เหรอ
ใช่หมูสไลด์แผ่นบาง
มันบาง
แผ่นบาง
มันเหมือนเนื้อเลยนะ
ใช่มันเหมือนเนื้อแต่จริงๆมันคือหมู
ที่บอกว่ากูกินแล้วกูแบบ เนื้อปะวะ
เออเออใช่แต่มันเหมือนเนื้อมันเนื้อสตรอเบอรี่ยังไม่ได้กินสตรอเบอรี่เลยเฮ้ยกินแล้วดิอ๋อเออ เค้กวันเกิดไง
อ๋อใช่
เออ ลืม
จบ
ใช่อ๋อสตรอเบอรี่อร่อยสุดเนาะสตรอเบอรี่อร่อยสุด
อืม
ใช่ สตรอเบอรี่อร่อยสุด
เข้าโรงแรมอร่อยปะ
ข้าวโรงแรมอ๋อเออใช่ใช่ข้าวโรงแรมก็อร่อยนะ มีพวกมีทาโกยากิ มีเป็นอุด้ง อุด้งแล้วก็มีน้ำ แล้วก็มี ของทอด มีปลาซาบะ มี
เส้นๆน่ะ
สตรอเบอรี่ในตำนาน อ๋อที่ได้กินถังหูลู่ยังไม่ได้กินเลยครับ ปิงรู้สึกว่าแบบ มันหวานอะปิงก็เลย ใช่บางทีแบบกินหวานมากๆแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันบาดคออะไรอย่างเงี้ย จริงนะแบบรู้สึกกินแล้วทรมานอะแบบบางทีกินหวานเกินอะไรเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเรา
แบบ แบบบางทีแบบกินเพื่อนเวลาเพื่อนไปสั่งน้ำอะไรเงี้ยเพื่อนสั่งหวาน130อย่างเงี้ยฮะหวาน130ฮัลโหล งง
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปกินสตรอเบอรี่อีกนะ
สตรอเบอรี่พรุ่งนี้
รู้ยัง ที่กูแคปลงไลน์อ่ะ
อ๋อเออที่ไหน
แถวแถว คิวโตมั้ง
เกียวโต
เออ
ได้กินผลอะไรอะไรบ้างคะกินสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็กินสตรอเบอรี่ไว้อย่างเดียว ลูกเดียว แต่การแบบเดินกินอะไรแบบที่นี่คือฟินมาก เพราะอากาศมันเย็นแบบกินไอติมยิ่งฟินแต่มือแข็งไปหมดเลย เย็น ปิงแซมไม่ตีกันแน่นะจริงไม่ตีกันแน่นอน หรอ อะไรอันนี้คือ Pemmo ชุดแรกสามารถมากกว่านี้ได้หรือไม่ซื้อไม่ได้ Pemmo ชุดแรกสามารถมากกว่านี้ได้ อ๋อ Pemmo คอแรกไม่ได้ทำแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคอล่าสุดนะครับวันที่9มีนาคมนี้นะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะถูกใจ แล้วก็ชอบนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคก็ วันที่9มีนาคมนี้นะเดี๋ยวผมปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่า มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ มีสีอะไรบ้าง นะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบจริงๆนะเพราะว่าครั้งนี้ปิงตั้งใจทำมากแล้วรู้สึกว่าครั้งนี้แบบ เหมือนเตรียมทุกอย่างค่อนข้างนานมากๆเลยครับ แอบเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าแบบได้ feedback จากทุกคนผมว่าผมหายเหนื่อยแน่นอนนะครับ ได้ feedback ที่ดีจากทุกคน แต่ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าผมมองเองผมว่ามันก็น่ารักมากๆ มีสีเขียวไหมรอดู รอดูนะฮะ โอเคเอาว่าวันที่9รอดูนะครับ Pemmo คอใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปอาบน้ำแล้วนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะฮะ สวัสดีครับ